กกดีอเอาสำหรับโครงการนี้ครับผมชื่อว่าโครงการริทเติ้ลมิลเลอร์นะครับผมปฏิหารแห่งชีวิตช่วยน้องชิมะเร็งนะครับก็วันนี้มาร่วมทําบุญกันนะครับผมช่วยน้องๆที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งมาเติมเต,มต็มความฝันให้น้องกันครับปฏิหารนั้นเราเป็นสะพานบุญใช่ไหมครงการเับน้องมีการโอ,โอ้ดีใจมากๆเลยครับผมเพราะว่าจริงๆผมเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมาแล้วก่อนหน้านี้ครับคราวนี้ก็เป็นอีกครั้งนึงที่จะมีโอกาสได้กลับมาช่วยน้องๆ ให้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 น้องเติมเต็มความฝันให้น้องเป็นจริงครับ,รบเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบคือก่อนนี่จะมีความฝันเติมเต็มความฝันให้น้องได้ให้ความความฝันน้องเป็นจริงได้เนี่ยต้องเริ่มมาจากสุขภาพที่ดีของน้องๆก่อนในการส่งต่อนี่คือช่วยเหลือนอนที่ดีปัญหาเรื่องของโรคไตนครับจริงๆแล้วอ,อยากจะเรียนว่าการรักษาโรคมะเร็งในเด็กนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดนะครับการให้ยาเคมีแต่อย่างนี้ก็ตามแต่นะครับศูนย์อันนี้ที่จัตั้งนะครับก็เป็นศูนย์การลูกถ่ายไขกระดูกนะครับที่จะสามารถจะรักษาเกี่ยวกับโรคมะเร็งเลือดและโรคเลือดในหลายอย่างไออีกอย่างครับจะเป็นพื้นฐานในการรักษาโรคหลายอย่างที่จะทับซ้อนในอนาคตนะครับสามารถจะใช้ในการรักษารวมทั้งเรื่องของการใช้รักษาเซลล์เทรลปีหรือจีนเทรลปีในอนาคตในหลายๆโรคที่เกิดขึ้นครับ การระดมทุนนี้ตนะ้องขอบคุณคุณกัปแล้วก็ทางมูลนิธิลรงพิบาลเด็กนะครับที่รวมทั้งผู้ที่มีกิจรัทธาน,นะครับเพราะว่าการระดมทุนเหล่านี้นะครับจะช่วยในการที่จะสร้างศูนย์ปลูกถ่ายไขกระดูกนะครับแล้วก็จะซื้อเครื่องไม้เครื่องมือ,อต่างที่จําเป็นในการที่จะดําเนินงานในส่วนตรงนี้นะครับรวมทั้งอาจจะเป็นกองทุนสาหรับที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ด้านเรื่องโรคมะเร็งเหล่านี้ด้วยนะครับ จริงๆผู้ป่วยมะเร็งเด็กนะคะอัตราการป่วยใหม่ต่อปีเนี่ยประมาณ2 0 0 0ันรายแล้วก็โรคมะเร็งที่พบได้บ่อยในเด็กส่วนมากมันจะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวรอเจอว่าประมาณ900คน <c oughs> เนี่ยสำหรับเด็กที่เกิดโรคใหม่ในมในเม็ดเลือดขาวเนี่ยเป็นในในต่อปีเนี่ยค่ะซึ่งก็เป็นมะเร็งที่ค่อนข้างจะเยอะมากที่สุดในเด็กแหละ แล้วก็ปัจจุบันแม้ว่าเราจะมียาเคมีบำบัดที่ใช้ในการรักษาแต่ว่าเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการรักษากให้รักษาได้หายค่ะแล้วก็มีวิธีการรักษาอื่นๆเช่นปลูกถ่ายกระดูหรือว่าได้รับยามุ่งเป้าซึ่งเด็กๆเ,เหล่าน,นี้ยังขาดโอกาสอยู่เพราะว่าเขาอาจจะไม่มีทุนทรัพย์ที่เพียงพอหรือว่าต้องการความช่วยเหลือให้เขาเข้าถึงการรักษาได้ดีมากยิ่งขึ้นช่วยเหลือครั้งนี้จะไปที่ไหนคะ จริงๆแล้วเราจะมีการจัดตั้งศูนย์ในการช่วยเหลือผู้ป่วยสำหรับการผูกข่ายกระดูกแล้วก็สเต็มเซลล์เทอร์ปีแต่ว่าทางโรงพยาบาลเด็กเรานะคะรับผู้ป่วยจากทั่วประเทศโดยเฉพาะสิทธิการรักษาที่เป็นสิบสามสิบบาทซึ่งเราไม่เคยปฏิเสธผู้ป่วยได้เลยหรือก็จะรับมาดูแล้วก็รับทั่วประเทศไม่ได้เฉพาะแค่ในกรุงเทพมหานครแค่เด็กไทยทุกคนก็มีสิทธิเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลของเราสำหรับใคร ก็สามารถจะบริจาคเข้ามาผ่านทางกองทุนของอาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับของมูลนิธิองพยาิบาลเด็กได้นะครับเพื่อจะเป็นทุนในการที่จะจัดสร้างศูนย์ลูกขายไขกระดูกนะครับแล้วก็อย่างที่บอกอย่างที่คุณหมอละเต้กล่าวแล้วเร,เราไม่เคยปฏิเสธผู้ป่วยนะครับไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไงนะครับ เป็นคนไทยก็สามารถเข้าถึงการรักษาที่มีมาตรฐานและดีได้ในประเทศไทยครับโอเคครับผมก็ฝากถึงพี่พี่ผู้ใจดีทุกคนนะครับผมใครที่สนใจอยากจะร่วมบริจาคก็สามารถเข้ามาร่วมบริจาคกันได้เลยครับผมก็สามารถช่วยเข้ามาช่วยกันเติมเต็มความฝันน้องด้วยกันแล้วกันครับผมมาทําบุญร่วมกันแล้วกันครับ